สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีสาระมาบอกเล่าในเรื่องของสัญญาณไฟจราจรครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปค้นศัพท์ไปค้นคำที่เป็นแบบว่าศัพท์ทางเทคนิค หรือศัพท์ที่ใช้ในเกี่ยวกับเรื่องสัญญาณไฟจราจรนะครับบางทีอาจจะเป็นนอกเรื่องเกี่ยวกับตำรวจหน่อย แต่ก็คือเอามาเป็นสาระน่ารู้นะครับเพราะว่าเอาสิ่งที่แปลกๆมาบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีคำที่เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรนะครับ วันนี้ก็จะเอามาสัก สิบสอง คำนะครับคำศัพท์นะมีอยู่ สิบสอง คำศัพท์นะครับคำศัพท์แรกนะครับก็คือ cycle length นะครับ มันก็คือรอบเวลาสัญญาณไฟ ก็หมายถึงระยะเวลารวมของสัญญาณไฟจราจรน่ะก็มีไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงครับ แล้วก็ในหนึ่งหนึ่งรอบนั้นน่ะก็คือเวลาที่เริ่มนับจากสัญญาณไฟแดง ไฟเขียวไฟเหลืองและกลับมาที่ไฟแดงอีกครั้งหนึ่ง ใช้เวลาหนึ่งรอบก็จะมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับคำศัพท์ที่สองครับก็คือ signal phasing นะครับก็คือ จังหวะสัญญาณไฟ ก็หมายถึงช่วงเวลาที่จัดไว้เป็นจังหวะจังหวะครับในหนึ่งรอบเวลาสัญญาณไฟก็คือเพื่อให้การจราจรทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือหลายทิศทางได้รับสิทธิ์เคลื่อนที่ผ่านนะครับ ก็คือเป็นคำของคำว่าจังหวะสัญญาณไฟครับ แล้วที่คำที่สามนะครับ ทางแยกในระหว่างช่วงเวลาหนึ่งหรือหลายช่วงเวลาการจัดระบบสัญญาณไฟจราจร โดยผู้ออกแบบก็จะเป็นผู้กำหนดตามความเหมาะสมของสภาพการจราจรบริเวณแยกนั้นๆ เช่น บริเวณสี่แยกที่มีรถเลี้ยวขวาน้อยก็จะจัดเป็นสองเฟส แต่ถ้าบริเวณที่มีสี่แยกที่มีปริมาณรถเลี้ยวขวามาก ก็จะทำการออกแบบเป็นสามเฟสหรือสี่เฟสก็ได้ครับ แล้วก็คำที่สี่ครับ interval นะครับก็คือเป็นคำว่าช่วงครับก็คือระยะเวลาส่วนหนึ่งของรอบสัญญาณไฟครับคำที่ห้าครับก็คือ speed นะครับก็คือสัดส่วนของเฟสนะครับก็หมายถึงสัดส่วนของไฟเขียวของแต่ละเฟสค่ารอบของเวลานะครับหก lost time ครับก็คือเวลาที่สูญเสีย ก็หมายถึงเวลาที่สูญเสียไปเนื่องจากการออกรถหรือการหยุดรถนะครับ ต่อมาครับคือ offset offset นะครับก็คือค่าเหลื่อมของเวลา ก็หมายถึงระยะเวลาที่แตกต่างของจังหวะเริ่มต้นของสัญญาณไฟเขียวของทางแยกที่อยู่ติดกันครับ แล้วคำที่ แปด ครับ saturation flow นะครับก็คืออัตราไหลอิ่มตัวนะครับก็หมายถึงอัตราการไหลของจราจรน่ะที่สามารถเดินทางผ่านทางแยกได้ ในลักษณะที่มีแถวคอยยาวต่อเนื่องครับ แล้วก็ เก้า ครับ All Red Interval นะครับ ก็คือระยะเวลาสัญญาณไฟแดงพร้อมกัน ก็หมายถึงระยะเวลาสัญญาณไฟแดงสำหรับทุกถนนที่เข้าสู่แยกมักจะใช้สำหรับเฟสนะครับ คนเดินข้ามแยกและเพื่อให้ยานพาหนะและคนเดินเท้าออกจากพื้นที่แยกที่มีขนาดใหญ่ก่อนกระแสจราจรขัดแย้งจะได้รับไฟเขียวครับ แล้วก็คำที่สิบนะครับก็คือ change interval นะครับคือคือช่วงเปลี่ยนนะครับ ก็คือระยะเวลาที่สัญญาณไฟสีแดงและสีเหลืองทุกด้าน เพื่อให้ยานพาหนะออกจากพื้นที่ที่ขัดแย้งของบริเวณแยกก่อนที่การเคลื่อนไหวขัดแย้งจะถูกปล่อยออกสู่ทางแยกนะครับ แล้วก็คำที่ สิบเอ็ด นะครับ critical lane volume นะครับหรือ ซี แอล วี ก็หมายถึงปริมาณรถยนต์สูงสุดต่อ หนึ่ง ช่องทางจราจรครับก็คือปริมาณที่ได้สูงสุดจากข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ ก็สามารถคำนวณได้โดยเอาปริมาณ volume นะครับในแต่ละทิศทางหารด้วยจำนวนช่องจราจรในทิศทางนั้น ปริมาณในทิศทางใดที่สูงสุดก็จะนำมาใช้เป็น critical lane volume นะฮะแล้วก็ข้อที่สองนะครับก็คือ headway นะครับก็คือระยะเวลาระหว่างยานพาหนะ ก็คือระยะเวลาพาหนะสองคันที่วิ่งตามหลังกันมา ขณะผ่านจุดสำรวจที่มีหน่วยเป็นวินาที โดยทำการอ้างอิงจากจุดเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศัพท์ เอามาบอกเล่าที่เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรอยู่ สิบสอง คำศัพท์นะครับ ก็คือเป็นสาระน่ารู้นอกเรื่องตำรวจหน่อย แต่อยากเอามาบอกเล่านะครับ เป็นของน่าจะแปลกดีนะครับ ก็มีสาระน่ารู้วันต่อไปก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านทราบอีกครับ สวัสดีครับ